สวัสดีครับ วันนี้พามาชมสวน เดือนเมษายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผม ผ่านมาสามปีครับ ต้นไม้สูงท่วมหัวครับ สูงเร็วมากครับ พะยูงครับ ดูครับ เย็นสบายแล้วครับ ยังไงก็เดี๋ยวเชิญทุกท่านไปชมเลยนะครับ ก็มาพบกับสวนคุณนนท์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เดือนเมษายน ก็ผ่านมา สาม ปีนะครับ ต้นไม้ก็โตแล้วก็เขียวดีมากครับ เป็นที่น่าพอใจสำหรับ สาม ปี เขาก็เจริญเติบโตดีมาก อ่า ยังไงก็เดี๋ยวไปรับชมแล้วก็เดินไปดูสวนด้วยกันนะครับ อันนี้ต้นไม้แดงนะครับ แล้วก็จะมีผักหวานป่าคู่กับไม้แดงอยู่ข้างล่างนะครับ ไม้แดงก็โอเคนะครับ สวยใช้ได้ครับ โตก็กำลังโตนะครับ ไม้แดง สวย ต้นก็กำลังสวยครับ อันนี้ก็กล้วยก็มียังพอได้เหลือนะครับ ไม้แดงนะครับ แล้วก็มีผักหวานป่านี่ครับ ผักหวานป่า ก็ไว้เก็บกินปลูกคู่กันก็โตดีนะครับ โตดีมากครับ ก็เขียวดี ต้นก็สูงประมาณ สี่ห้าหก เมตรไปแล้วนะครับ เป็นอุโมงค์ต้นไม้ย่อมๆแล้วครับ ร่มรื่นนะครับ อยู่ในนี้เย็นนะครับ เดินมารู้สึกจะเย็น เย็นกว่าข้างนอกนะครับ อุโมงค์สวยๆ สำหรับ สาม ปีก็ถือว่าโอเคนะครับ พยุงก็โตดีมากนะครับ สามปีแรก สูงแล้วก็เขียวดีมากครับ ก็พอดีได้น้ำ ปีนี้ไม่ค่อยแรงนะครับ สงกรานต์ก็มีน้ำเยอะอยู่ พยุงก็เลยโตแล้วก็โอ้โหดูครับ ลำต้นใหญ่มากนะครับ
เก่ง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 
ต้น โตแล้วก็ สมบูรณ์มากครับต้นนี้
เก่ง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 
เขียวแล้วก็เป็นพุ่มแล้วก็ให้ ร่มเงาที่ดีมากครับ สวยมากครับ ก็ถือว่า
เชียร์บอลเชียร์บอลเก่ง
ต้นก็สวยแล้วก็สูง ไล่ๆกันก็โอเคแล้วนะครับ
ช่วยนาโนเชียร์บอลครับช่วยนาโนเชียร์บอล
น้ำในนาก็เยอะครับ
เชียร์บอลครับ
อันนี้ตะเคียนทองก็สวยครับ
ชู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 
ถือว่า เขียวแล้วก็ สวยทุกต้นนะครับ
ช่วยนาโนเชียร์บอลลูก
อืม ก็มีอันนี้นี่เป็นยางนานะครับที่เราแซมเมื่อปีที่แล้วนะครับ ฝั่งนู้นก็เพิ่งปีที่แล้วเหมือนกันนะครับ ก็เริ่มโตไล่ๆกันมาเรื่อยๆนะครับ อืม แต่พยุงฝั่งนี้ก็โอเค ถือว่า ดีแล้วก็โอเคมากๆครับ พยุงก็หลายต้นนะครับ ก็สูงไล่เลี่ยกันดีมาก หญ้านี้เราเก็บไว้เลยนะครับ หน้าแล้งอย่าไปถอนอย่าไป ตัดนะครับ ให้เขาคุมหน้าดินไว้ให้เรานะครับ ความชุ่มชื้น เก็บไว้เยอะๆนะครับ หญ้านี่ไม่ใช่ว่า ไม่มีประโยชน์นะครับ เดี๋ยวเขาก็ หมดอายุเดี๋ยวเขาก็ตายลงไปเอง ก็เป็นปุ๋ยให้เราต่อไป ดูรอบๆนะครับ ก็ น้ำก็ยัง เต็มนานะครับ ฝนตก สองสามวันก่อน ถือว่าช่วยได้เยอะนะครับ อืม ก็นี่นี่ก็เป็นยางนาชุด ที่แซมไว้ ช่องว่างที่มันยังเหลือครับก็เลย ปลูกแซมขึ้นมาอีก สลับ ให้มันหลากหลายขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นกล้วยก็ ยังพอได้กินนะครับ ก็ เอาไว้กินนะครับ เขาบอกปลูกป่าจะได้กินอะไรก็เนี่ยนะครับ ก็ว่าได้กินกล้วยนี่นะครับ ก่อน อ่า มีอันนี้โตแล้วก็ ต้นเล็กก็แซมมา กล้วยก็ เอาไว้กินครับ ก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก ก็ถือว่าเป็นร่มแล้วก็ มานานี่ก็สบายแล้วครับอยู่ในร่มแล้ว มานาไม่ใช่ว่ามาแล้วก็ มาเดินตากแดดนะครับก็ร้อนก็ไม่อยากจะ ไม่อยากจะมานะครับแต่ถ้ามาแล้วก็มาเจอต้นไม้ เป็นร่มเงาให้เราแล้วก็ รู้สึก สบายใจนะครับ อยากจะมาทุกวันนะครับ ดูเดี๋ยวเขาโตแล้วก็ ไม่ต้องทำอะไรครับสามปีก็คือปล่อยแล้วก็คอยตัดแต่งกิ่งให้เขาแค่นั้นเอง ต่อไปก็เขาก็จะสร้างผล ออกซิเจนให้เราสร้าง ปุ๋ยให้เราก็คือใบนะครับลงไปในนาก็คือปุ๋ย สร้างมูลค่าขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยิ่งโตก็ยิ่งมีมูลค่า กล้วยก็ยังอยู่ครับ ก็ได้เก็บได้กินไว้ จนกว่าต้นไม้จะโตเขาก็อาจจะต้อง ถอยร่นลงไปนะครับ ตอนนี้ต้นไม้ยังไม่โตมากเขาก็ยังอยู่ได้ ยางนารุ่นสองรุ่นสามก็โอเคยังอยู่ ปลูกคู่กันไป ก็ ถือว่า พอใจ มากนะครับสามปีแรก เห็นแล้วก็ ชื่นใจแล้วก็ ดีใจมากนะครับสามปีแรกได้ ต้นไม้มาขนาดนี้ อันนี้ก็จะสุด ช่วง แรกๆนะครับแล้วนี้ก็ ส่วนโซนข้างหลังนี้ก็ ปลูกเพิ่งจะปีกว่าๆนะครับ โซนหลังนี้ก็ เป็นโซนที่สองครับที่เราปลูกไว้ตอน ปีกว่าๆหญ้าก็ที่บอกครับไม่ต้องตัดนะครับปล่อยให้คลุมหน้าดินไว้เลย เพราะว่าเขาจะได้ เก็บความชุ่มชื้นในคันนาให้เรานะครับ อันนี้ก็ยางนา ปีกว่าๆก็ สวยครับ ใช้ได้ครับโอเคเลย ขอบคุณสำหรับ คลิปนี้นะครับ ถือว่า ยังไงก็เดี๋ยวไว้พบกับคลิปต่อไป
โอเคมาก ๆ ครับ
ฝากติดตามกด แชร์กด ซับสไครบ์ ช่องสวนคุณนนท์ด้วยนะครับ ยังไงจะมีความคืบหน้าก็ต่อไปนะครับ